สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเอิร์ธกลับมาอยู่กับอีกหนึ่งรถยนต์ performance นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในรถสันดาปแท้ๆคันสุดท้ายของรถยนต์ที่ยังขายอยู่ในปัจจุบันนะครับรถยนต์ performance รุ่นอื่นๆเนี่ยจริงๆก็ยังมีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเข้าไปเป็น electrification บางอย่างนะครับอย่างเช่น hybrid นะครับ plug-in hybrid หรือว่า mild hybrid ก็ตามแต่ว่าคันนี้เนี่ยยังเป็นรถดิบๆแท้ๆอยู่เลยนะครับกับเจ้าคันนี้ครับ The All New BMW M สอง เลขตัวถัง G แปดสิบเจ็ด Generation ล่าสุดนะครับต้องบอกว่าคันนี้มันดูเท่สปอร์ตแล้วก็ดิบแท้ๆจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสีตัวถังในใครเห็นครั้งแรกต้องบอกว่าค่อนข้างเท่นะครับเป็นสี Zandvoort Blue นะครับเขาตั้งชื่อตามสนามแข่งเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถคันเล็กขับสปอร์ตเท่ๆแบบนี้ เอ็ม สอง จัดให้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับ The All New BMW M สอง ครับไป สำหรับ BMW M สอง นะครับเออต้องบอกว่าเป็นดีไซน์แบบคล้ายๆเจ้า Generation ก่อนอยู่นะครับถึงแม้ตัวรถเนี่ยตัวถังจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับด้วยความที่มีการแชร์ part กับ BMW เอ็ม สี่ มากขึ้นนะครับ เอ็ม สอง Generation ก่อนเนี่ยหลายคนคงจะเห็นว่ารถมันค่อนข้างเล็กนะครับขับสนุกแหละปัจจุบันนี้นะครับเปิดตัวมา Generation G แปดสิบเจ็ด เนี่ยหนักขึ้นเกือบสองร้อยโลเลยนะครับรถมันค่อนข้างใหญ่ขึ้นเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปแชร์ part กับ เอ็ม สี่ มากขึ้นนะครับเริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าเลยนะครับต้องบอกว่ามีกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะ kidney grille ของเขาก็มีขนาดใหญ่ขึ้นไฟหน้าก็เป็นดีไซน์ specific พิเศษนะครับของ BMW M สอง โดยเฉพาะนะครับก็จะไม่เหมือน เอ็ม สี่ รุ่นอื่นๆหรือว่าซีรีส์สองตัวธรรมดาก็จะเป็นดีไซน์อีกแบบนึงนะครับให้ความเท่สไตล์ เอ็ม สอง นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับด้านล่างก็มีช่องลมที่ใหญ่ขึ้นพอสมควรเลยนะฝั่งซ้ายตรงกลางแล้วก็ฝั่งขวานะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยต้องมี cooling ที่มากขึ้นนะครับมีอินเตอร์คูลเลอร์ด้านในที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยต่อมาที่ด้านข้างของเจ้า เอ็ม สอง ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าด้านข้างเนี่ยยังคง silhouette แบบสไตล์ coupe เท่ๆอยู่หลายคนคงจะคิดโอ๊ยไปอ่านรีวิวมาบอกว่า เอ็ม สอง ตัวใหม่ใหญ่มากแต่จริงๆมันก็ยังเป็นรถขนาด compact ไซส์เล็กอยู่นะครับตัวรถจริงๆเนี่ยยังเล็กกว่า เอ็ม สี่ พอสมควรเลยนะครับด้านข้างอ่ะเห็นดีไซน์เป็น coupe ๆนะแล้วก็มีการตีโป่งตัวรถออกมาเพิ่มเพื่อทำให้รถมันกว้างมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่ามี skirt ด้านข้างเพิ่มมานะครับนี่นะครับดีไซน์หูกระจกพิเศษของ BMW M นะครับมีทุกคันนะครับแล้วก็ต้องเป็นแบบ fistable เลยนะสามารถแหย่มือเข้าไปได้นะครับแล้วก็จะเป็นแฉกออกมาอย่างนี้นะครับเป็นดีไซน์พิเศษของ BMW M ไปแล้วและใน เอ็ม สอง Generation ใหม่นะครับจะมีเป็นมือจับประตูใหม่มาแล้วนะไม่ได้เป็นมือปกตินะครับสมมุติเวลาผมล็อกรถอ่ะล็อกรถ แล้วเปิดล็อกนะครับไม่ต้องกดปุ่มนะครับก็เดินมาปุ๊บ เปิดได้เลยง่ายดายนะครับเป็นกระจก frameless ด้วยใน เอ็ม สอง ในบ้านเราจะมีเป็น carbon roof มาให้ร้อนเหมือนกันนะเอาจริงๆแต่ว่าก็ช่วยลด center of gravity ของรถลงไปได้พอสมควรเลย ตอนแรกเปิดตัวมาเนี่ยต้องบอกว่าคนมองแล้วทำไม เอ็ม สอง ตัวใหม่มันดูแปลกๆนะ แต่ผมว่าดูไปดูมาสักพักนึงแล้วเนี่ย เอ็ม สอง ก็ดูเท่อยู่เหมือนกันนะครับ เป็นดีไซน์ไฟท้ายแบบเล็กๆนะครับ เอ็ม สอง สี่ศูนย์ ไอ Coupe กับ เอ็ม สอง ตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับ เป็นเส้นๆแบบนี้ แล้วก็เป็นดีไซน์ไฟท้ายอยู่ด้านในนะครับ ให้ความเท่แล้วก็สปอร์ตสไตล์ เอ็ม สอง ด้านข้างก็ตีโป่งออกมานะ มีไฟ reflector ด้านข้างยื่นออกมาตรงนี้นะครับ ผมว่ามันก็ดูเท่พอสมควรเลยนะครับ มี lip spoiler มาให้นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ Anniversary ของ BMW อยู่ตรงกลางนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นท่อพิเศษนะครับของ BMW เอ็ม สอง เป็น Quad Tail Pipe นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อัน แล้วก็มี diffuser ด้านล่างนะครับ เป็นแบบรมดำด้วยนะ แต่ท่อไม่ใช่รมดำนะ เป็นท่อแบบอลูมิเนียมปกติ ก็ต้องบอกว่า เอ็ม สอง คันนี้ดีไซน์มาได้ดูเท่มากๆเลยครับ เปิดฝากระโปรงของเจ้า BMW เอ็ม สอง มานะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าดูแน่นมากๆเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับใน BMW เอ็ม สี่ นะครับ สาม ลิตรนะครับ หก สูบเรียงนะครับ Twin Turbo นะครับ รหัส S ห้าสิบแปด นะครับ ต้องบอกว่าแรงม้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ดีจูนลงมาจาก เอ็ม สี่ นิดนึงนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ส่งต่อไปที่เกียร์ แปด Speed Torque Converter พร้อมกับระบบ Drive Logic มาให้ใน BMW M นะครับ ไปที่ขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองครับ มาพร้อมกับ Limited Slip Diff ด้านหลังด้วยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ดูเครื่องมันแน่นมากๆนะครับศูนย์ถึงร้อยใช้ในเวลาเพียงแค่ สี่จุดหนึ่ง วิเท่านั้น แล้ววิ่งต่อไปถึง Electronic Limit ไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถ้าคุณซื้อตัว Track Pack ที่ไปพร้อมเบาะคาร์บอนเนี่ย จะวิ่งต่อไปได้ถึง สองร้อยเก้าสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยแหมแรงแล้วก็เครื่องยนต์แน่นจริงๆเลยครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเอิร์ธก็เข้ามาอยู่ในเจ้า เอ็ม สอง นะครับ ต้องบอกว่าความรู้สึกแรกก็คือว่ามันดูค่อนข้างจะคล้าย BMW รุ่นอื่นนะครับ ซีรีส์สาม ซีรีส์สี่ ซีรีส์สอง ก็ดีไซน์คล้ายแบบนี้นะครับ แต่ก็มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ถ้ามันไม่พังก็ไม่ต้องซ่อมนะ จริงๆ ภายในก็ใช้งานค่อนข้างง่าย จอด้านหน้า BMW iDrive Generation ล่าสุดแล้ว ขนาดใหญ่นะครับ เป็นจอ สอง อันติดกันแล้ว วางไว้ด้านหน้านี่เลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ในรุ่น M จะเป็นแบบ M Theme นะครับ มันก็จะเป็นสีดำฟ้าแล้วก็แดง ก็จะเห็นนี่รถเรานะ สี Sunward Blue นะครับ มันจะเหมือนสเปครถเราเดะเลย Build Quality ค่อนข้างดีนะครับ Material อะไรต่างๆ เป็นแบบ Soft Touch บนแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็ตรงกลางนี้ด้วย ก็จะเห็นว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ต่อลงมาเลยนะครับ ยาวมาถึงนี่เลย ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น Center Console สไตล์ปกติของ BMW จะเห็นว่าคันเกียร์เนี่ยแปลกกว่าปกตินะครับ ด้วยความที่ BMW ปกติจะต้องดึงลงนะ แต่ด้วยความที่เป็น M เนี่ย มันก็จะดึงไปด้านขวานะครับ แล้วก็เวลาต้องการเปลี่ยนเกียร์สมมตินะครับ ขับไป ไม่อยากใช้ Paddle Shift อะ เปลี่ยนเกียร์ก็ดึงลงแล้วก็บวก ปลดขึ้นก็คือลบนะครับ ตรงนี้ก็จะแตกต่างนิดนึงนะครับ ปกติจะเปลี่ยน drive mode กับพวก auto hold อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้จะมี M mode มาให้นะครับ แล้วก็สามารถ set up เปิดท่ออะไรต่างๆ ได้ จากตรงนี้เลยนะครับโลโก้สตาร์ทยังเป็นสีแดงนะในเจ้า เอ็ม สอง คันนี้พวงมาลัยปกติเดินเส้นด้าย BMW M ด้านใน แต่ว่าที่เพิ่มมานะครับก็คือพวกลายคาร์บอนไฟเบอร์นะ trim เดียวกับตรงกลางนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยตรงนี้มีปุ่ม M มาให้ สอง อันนะครับมีในเฉพาะรุ่น M ทุกรุ่นนะครับจะเป็นปุ่มปุ่ม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เราก็สามารถ set up ได้นะครับ เอ็ม หนึ่ง ก็จะเป็น set up ได้ Individual ตามใจเราชอบเลยอยากได้ Attack ขนาดไหนนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Shortcut Individual M ให้ สอง อันพวงมาลัยนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ shifter ขนาดใหญ่นะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะดูรู้สึกดีนะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นเลยนะครับและด้านหน้าก็จะเป็น Digital Driver Display ของ BMW M ขึ้นมาบนรถนะครับก็จะเห็นว่ามีพวกดีไซน์คิวอะไรต่างๆ เช่นด้านข้างเนี่ยเป็นโลโก้ดีไซน์ M เบาะเนี่ยเป็นดีไซน์พิเศษเลยนะ ถ้าอยากได้ bucket seat เนี่ยจะต้องซื้อ M Track Pack ซึ่งแพงกว่านี้ขึ้นไปอีก สามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นเอาดำเดินได้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเอาแบบดำเป็นสีลายอื่นก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าด้านในของ BMW M เนี่ย เอ็ม สอง คันนี้ดูค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ดูดีให้ความสปอร์ตเท่สไตล์ BMW M ได้ดีครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันต่อเลยครับ ไป ครับทุกคนตอนนี้เอิร์ธเข้ามาอยู่ในเจ้า BMW เอ็ม สอง นะครับ ต้องบอกว่าความรู้สึกแรกเนี่ยแหมการขับขี่นะครับ แบบว่าเน้นความสปอร์ตเป็นหลักนะ ช่วงล่างก็ต้องบอกว่าถึงแม้อยู่ในโหมด comfort มันก็แข็งนิดนึงแข็งไปหน่อยนะสำหรับบ้านเรา รวมๆก็ถือว่าโอเค ถ้าต้องการจะประหยัดน้ำมันจริงๆเนี่ยสามารถเข้าโหมด efficient ได้นะ มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าต้องการแรงเนี่ยเราก็สามารถเข้าโหมด M ได้นะครับ อย่างเช่นสมมติผมกดโหมด เอ็ม หนึ่ง ไว้นะ ทุกอย่างครับผมตั้งไว้ทุกอย่างเป็นสปอร์ตหมดเลยนะมันก็จะแข็งขึ้นนะครับ แต่ เอ็ม สอง เนี่ยจะเป็นโหมด full attack นะครับ ก็คือ sport plus อะไรหมดเลยนะครับ มันจะเปลี่ยนเกียร์เป็นแบบโหมดแรงสุดนะครับ เปิดท่อดังขึ้นด้วย ดู ใช้ได้นะครับ การเก็บเสียงอะไรต่างๆ ก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับ ด้วยความที่รถยนต์เป็นกระจกแบบ frameless เนี่ย ผมว่าเขาก็ถือว่าทำมาได้แบบโอเคนะครับ เครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ย ตอนแรกนึกว่ามันจะกระชากกว่านี้นะในโหมด efficient ธรรมดาเนี่ยแต่ผมว่ารวมๆก็ถือว่าโอเค เกียร์อะไรต่างๆ ก็ปรับได้เนียนๆเลยเหมือนเกียร์ BMW รุ่นปกตินะครับ ถ้าขับแบบปกติเนี่ยไม่ได้ใส่โหมดแรงอะไรขนาดนั้น อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมว่า BMW เอ็ม สอง ทำได้ดีมากนะครับ ก็คือการรวมความ comfort กับสปอร์ตนะครับ ด้วยความที่เบาะเนี่ยดูเบาะมันดูค่อนข้างสปอร์ตนะดูจริงๆ แต่ว่าผมว่ามันนั่งแล้วมันก็โอเค สบายขับเร็วๆ ความเร็ว แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยผมว่าคันนี้ทำได้ดีมากนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เครื่องยนต์มันมารอบกลางๆถึงปลายนะไม่ได้มารอบต้นขนาดนั้นนะครับก็ทำให้การขับขี่มันก็ไปได้เรื่อยๆ สบายๆเลยนะครับในเจ้า BMW เอ็ม สอง คันนี้ครับต้องบอกว่าถือว่าทำมาได้ดีพอสมควรเลยครับ เป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับเจ้า BMW M สอง นะครับ ทั้งๆที่เอิร์ธขับมาบนสนามนะครับ แล้วก็บนถนนจริงมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตอนที่ขับที่สนามที่บุรีรัมย์เซอร์กิตนะครับ คันนี้เนี่ยสามารถแบบว่ารู้สึกคล้ายๆ race car จริง ๆ เลยนะครับ รวมทั้งเครื่องยนต์ S ห้าสิบแปด ตัวนี้ หก สูบเนี่ยแหมต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่แรงมากๆนะครับ แล้วก็แพ็กเกจตัวเนี้ยที่มีการปรับใหม่นะครับเพื่อเข้ากับ BMW เอ็ม สี่ นะครับใกล้เคียงมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วบนถนนก็ถือว่าโอเคนะครับ ช่วงล่างก็แข็งไปหน่อยนะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าขับทุกวันจะเป็นจริงๆเนี่ยคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็มี Cylinder Deactivation นะครับ เวลาขับบนทางด่วนก็ทำให้การขับขี่เนี่ยผมว่า สิบ โลลิตรน่าจะได้นะ ถ้าเราขับแบบประหยัดจริงๆนะครับ แบบใน efficient mode อะไรอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยสามารถทำได้ครบเครื่องจริงๆครับ ใครนะครับที่สนใจ The All New BMW M สอง คันนี้นะครับ สามารถไปชมที่โชว์รูมของ BMW ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ